สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับนัทไฟเย็นอีกแล้วนะคะ วันนี้เปลี่ยนมุมในการ อัดวิดีโอนิดนึงนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็คือวันนี้เราก็ work from home ใช่ไหมคะ แล้วก็ มีลูกค้าคนหนึ่งนะคะ เขาเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เขาบอกว่าเขาทำ ฟาร์มไก่เนื้อ แล้วทีเนี้ยเราก็เลย ถามเขาว่าเขาได้จด บริษัทไหม เขาบอกว่าได้จดเป็นบริษัทประมาณ 4 ปีแล้ว เราก็โอเคสมัครได้ค่ะ แล้วเราก็ถามเขาว่า เขาเดินบัญชีใช้กี่ธนาคารนะคะ เขาก็บอกเราว่าส่วนใหญ่ผมก็ใช้ธนาคารออมสินล่ะครับ เราก็โอเคไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าคนต่างจังหวัดก็จะชอบใช้ ประมาณธนาคารออมสินกรุงไทยประมาณนี้นะคะ หรืออีกทีอาจจะใกล้บ้านเขาก็ได้นะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็เราก็เลยถาม เพราะว่ามันจะมีผลกับการอนุมัติ วงเงินสำหรับเจ้าของธุรกิจนะคะ ซึ่ง ถ้า เขาหมุนน้อยเกินไปเนี่ย หมายถึงว่าเขาเดินบัญชีในจำนวนที่น้อยเกินไป โอกาสไม่ผ่านมันก็จะเยอะมากเลยค่ะ สัก 70-80% เลยนะคะ ที่จะไม่ผ่านนะคะ เราถามเขาใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยผมหมอเป็นหลักแสนต่อเดือนเลยอะครับ เราก็โอเคหลักแสนก็พอลุ้นเลยนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยให้เขา ลองยื่นใบสมัครดู เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาอยู่ห่างไกลมากเลย เขา ไม่สะดวกที่จะออกมาหาพนักงานรับเอกสาร Messenger ที่ธนาคารเราเขามีคอนแทคไว้อะนะคะ แล้วก็ จะส่งมาทางอีเมลก็ไม่สะดวก อาจจะไม่พร้อมเรื่อง เครื่องถ่ายเอกสาร หรือว่าอาจจะไกลหลายสิบโล คือถ้าเป็น ลักษณะต่างจังหวัดเนี่ย บางที่อะนะคะ เขาอยู่ ไกล ออกไปมากเลยค่ะ อาจจะลึกเข้าไปในภูเขาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง มันอาจจะใช้ระยะ ทางหลายสิบกิโลอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะมาถึง ในตัวเมืองแบบเนี้ยค่ะ เขาก็เลยไม่สะดวกแล้วก็ ไม่ได้เร่งรัดอะไร เพราะว่า เราก็ประเมินคร่าวๆนะคะว่า ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย ถ้าเขา หมุนเวียนไม่เยอะขนาดนั้น อาจจะ คือเราเคยส่งเจ้าของธุรกิจหมุนเวียนต่อเดือนประมาณล้านกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภายใน6เดือนล่าสุดเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ผ่านนะคะ เราก็ เหมือนกับ ยื่นเข้ามาเพื่อเป็นการนับ การส่งงานของเรามากกว่าแบบนั้นเลยอะค่ะ คือเราก็ค่อนข้างจะประเมินในใจอยู่แล้วนะคะว่า มันก็คงผ่านยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ลองส่งดูไม่ได้มีอะไรเสียหาย ปรากฏว่าวันนี้เราได้รับเอกสารทางไปรษณีย์แล้วนะคะ คือไปไปมาๆก็ตกลงกับเขาว่า อ่ะ ส่งมาทางไปรษณีย์แล้วกันนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าจะสะดวกเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คุณลูกค้าเลยค่ะ ปรากฏว่าเขาส่งมาในวันนี้นะคะ เราก็ มาดู การเดินบัญชีของเขา ปรากฏว่า คือมันไม่ถึงแสน มันไม่ถึงหลักแสนนะคะ <chuckles> คือมันน้อยมากเลยอะค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็บัญชีที่ส่งมาก็ไม่ครบ6เดือนด้วย เราก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงอะนะคะ เอกสารก็ไม่ค่อยชัด ไอ้ สำเนา ใบจดทะเบียนบริษัทนะคะ คือมัวมาก มัวจนเราอ่านไม่ออกในเรื่องของรายละเอียดที่อยู่บริษัทเขานะคะ เราก็เลยต้องถามเขาไปอีกทีหนึ่งว่าให้เขาเขียนที่อยู่บริษัทมาให้หน่อยในไลน์อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันไม่ชัดเลย เราก็งง เพราะว่าเราเห็นว่า สำเนาบัตรประชาชนเขาชัดเป๊ะค่ะ แล้วทำไม สำเนาไอ้ใบจดทะเบียนบริษัทเขามัวแบบนั้นเหรอคะ อ่านก็ไม่ออกตัวอักษรข้อความในนั้นนะคะ เราก็งงใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่า มันเป็นสีแล้วเขา ยังไงนะ ก๊อปปี้ เอกสารที่เป็นสีมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ <chuckles> เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ <chuckles> เอ๊ะ แล้วเป็นสีเราเอามาก๊อปปี้ทำไมมันถึงมัว แต่ว่า ถ้าเป็นสำเนาบัตรประชาชน บัตรประชาชนมันก็เป็นสีไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมันออกมาชัด เพื่อนๆงงเหมือนกันหรือเปล่าคะ นั่นแหละค่ะ เราก็เลย เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะ เคลียร์ ส่งไปดีกว่านะคะ เพราะว่าไหนๆลูกค้าเขาก็ยอมเสียเวลาไปไปรษณีย์ยอมเสียเวลา เตรียมเอกสารส่งมาให้เราแล้วอะนะคะ นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆ เราก็ได้ข้อสรุปว่าเราคงจะถนัด สำหรับ พนักงานประจำมากกว่านะคะสำหรับการขายสินเชื่อแต่สำหรับเจ้าของธุรกิจเนี่ย มันเอกสารมันยุ่งยากมากกว่ากันเยอะนะคะแล้วก็ระยะเวลาที่ พิจารณาก็นาน